สวัสดีค่ะไทยรัฐบันเทิงเช้านี้จะเจอกับใบตองอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีน้องเฟืองด้วยนะคะวันนี้คุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันก่อนเลยต้องบอกว่าเหลืออีกประมาณ10ชั่วโมงเท่านั้นนะคะสำหรับงานประกาศรางวัลสำหรับคนทำหนังไทยอย่างรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดีหรือรางวัลตุ๊กตาทองนั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ได้มีการรวบรวมเอาโผรายชื่อของรางวัลแต่ละสาขามาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 30 แล้วค่ะสำหรับรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดีหรือรางวัลตุ๊กตาทองนะคะเวทีสำหรับคนทำหนังไทยที่มีผลงานเข้าตากรรมการโดยวัดจากผลงานภาพยนตร์ที่เข้าฉายในปี 2557 ค่ะซึ่งในเย็นวันนี้นะคะจะมีพิธีประกาศผลผู้ที่คว้าชัยไปครองด้วยค่ะ ซึ่งการเปิดโผรายชื่อภาพยนตร์ที่เข้าชิงมากที่สุด 5 อันดับแรกนะคะผลปรากฏว่าเวทีนี้ค่ะคิดถึงวิทยาเข้าชิงสูงที่สุดถึง 15 รางวัลด้วยกันตามมาด้วยตุ๊กแกรักแป้งมากและภวังค์รักที่เข้าชิง 11 สาขารางวัลค่ะขณะที่ทำลายจดหมายความทรงจำและตี3คืน3เข้าชิงทั้งสิ้น 7 รางวัลเพชฌฆาตเข้าชิง 6 รางวัลและฝากไว้ในกายเธอเข้าชิง 4 รางวัลด้วยกันฝากโผภาพยนตร์ยอดเยี่ยมที่เข้าสู่รอบสุดท้ายมี 5 เรื่องด้วยกันนะคะได้แก่ภวังค์รักไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำคิดถึงวิทยาเพชฌฆาตและภาพยนตร์กระแสดีอย่างตุ๊กแกรักแป้งมากนั่นเองค่ะ และจากภาพยนตร์ยอดเยี่ยมทั้ง 5 เรื่องนี้นะคะก็ส่งผลให้ผู้กำกับจากทุกเรื่องนั้นติดโผเข้ามาในสาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมด้วยเช่นกันนั่นก็คือทอมวอลเลอร์จากเพชฌฆาตอุ๋ยนนทรีจากผลงานไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำต้นนิธิวัฒน์จากภาพยนตร์เรื่องคิดถึงวิทยาต้อมยุทธเลิศจากตุ๊กแกรักแป้งมากและลีชาตะเมธีกุลจากเรื่องภวังค์รักซึ่งรายหลังนี้ก็กวาดรางวัลมาแล้วแทบจะทุกเวทีเลยด้วยนะคะ ขยับมาดูฝั่งนักแสดงกันบ้างดีกว่าโดยโผผู้เข้าชิงสาขาผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยมปีนี้นะคะได้แก่น้องก้าวจิรายุจากตุ๊กแกรักแป้งมากนั่นเองที่สามารถคว้ารางวัลนี้จากเวทีสุพรรณหงส์มาแล้วด้วยค่ะขณะที่ดีกรีของผู้เข้าชิงในสาขาเดียวกันอย่างปูวิทยาที่เคยคว้ารางวัล Golden Goblet Award นะคะสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากเวทีภาพยนตร์นานาชาติเซี่ยงไฮ้ก็ติดโผมาด้วยจากผลงานเรื่องเพชรฆาตนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีอนันดาเอลริงแฮมค่ะจากภวังค์รักซันนี่สุวรรณเมธานนท์จาก I Fine Thank You Love You และบี้สุกฤษฎิ์จากคิดถึงวิทยาด้วยค่ะ ฝากโผผู้แสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะได้แก่เต้ย จรินทร์พรจากไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำพลอย เฌอมาลย์จากภาพยนตร์เรื่องคิดถึงวิทยาใหม่ ดาวิกาจากหนังพีเรียดรีเมคเรื่องแผลเก่าไอซ์ปรีชยาจาก I Fine Thank You Love You และออมสุชาจาก The Couple รักลวงหลอนค่ะ
ทั้งนี้นะคะสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยโต้โผใหญ่ในการจัดเวทีตุ๊กตาทอง ก็ได้เปิดให้ประชาชนและก็แฟนหนังทั่วประเทศเลย ร่วมโหวตให้กับผู้แสดงนำชายและก็หญิงยอดเยี่ยม ผลปรากฏเป็นแบบนี้ค่ะ คุณบี้สุกฤษฎิ์จากคิดถึงวิทยา แล้วก็นางเอกสาวพันล้าน คุณใหม่ดาวิกาจากแผลเก่ากำลังนำโด่งอยู่เลยทีเดียว คุณผู้ชมนะคะสามารถร่วมลุ้นไปกับการประกาศผลรางวัลพระราชทานพระสุรัสวดี หรือรางวัลตุ๊กตาทอง รวมถึงภาพบรรยากาศการเดินพรมแดง ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยประชันจัดเต็มกันแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ำวันนี้สดๆเลยรายการพาเหรดบันเทิงนะคะ
ถูกต้องแล้วนะคะยังเจอกันอยู่วันนี้พร้อมอัปเดตและรายงานผลให้คุณผู้ชมทราบอย่างแน่นอน
ทุ่มตรง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลสำหรับคนในวงการหนังไทยนะคะที่เป็นขวัญและกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปด้วยค่ะ